เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สามหรืออายุครรภ์ประมาณ สามสิบ สัปดาห์ขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณแม่มักจะเจอปัญหาว่าท้องปั้นบ่อย ท้องแข็งบ่อย แล้วจะผิดปกติไหม แล้วจะต้องรีบไปโรงพยาบาลไหม ขอแจ้งคุณแม่ตั้งครรภ์ตรงนี้ไว้เลยนะคะ ว่าเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สามเนี่ย มดลูกของเราก็จะเริ่มมีการขยายที่ใหญ่มากขึ้น เพื่อที่จะรองรับในการเจริญเติบโตของเด็กในครรภ์เนี่ยมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จึงส่งผลทำให้มดลูกมีการขยาย มีการหดรัดตัว มีการบีบรัดตัวเกิดขึ้นบ้าง ถ้าหากคุณแม่มีการท้องปั้นท้องแข็งในช่วงนี้ แล้วนั่งพักนอนพักอาการเหล่านั้นดีขึ้น อาการเหล่านั้นหายไป ยังถือว่าเป็นเรื่องปกติ ยังถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมดลูกในช่วงไตรมาสที่สาม ที่จะมีการขยาย มีการบีบ มีการหดรัดตัวบ้าง แต่เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องไม่ถี่ขึ้น ไม่แรงขึ้น เพราะถ้าหากเมื่อไหร่ที่มดลูกบีบรัดตัว หดรัดตัว ถี่ขึ้น แรงขึ้น นั่งพักก็ไม่ดีขึ้น นอนพักก็ไม่หายไป สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้คุณแม่เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ ควรที่จะรีบไปโรงพยาบาล ควรที่จะรีบไปหาหมอ เพราะอาจจะต้องได้ยายับยั้งไม่ให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนด เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่สังเกตคือต้องนั่งพักนอนพักดีขึ้นหายไป อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมดลูกในช่วงไตรมาสที่สาม ยิ่งท้อง